สวัสดีครับ ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรานะครับจะมาแนะนำนะครับ ตู้ควบคุมมอเตอร์วาล์วหนึ่งโซนนะครับ ตู้นี้ มีหน้าที่หลักๆก็คือตั้งเวลาเปิดปิดน้ำนะครับ เช่นลูกค้ามี ถังน้ำยกสูงนะครับ ปล่อยน้ำเข้าระบบ เกษตรนะครับ แต่ต้องมาคอยเปิดปิดด้วยตัวเองนะครับ ตู้ตัวนี้ ก็จะมีหน้าที่ตั้งเวลาเปิดปิด วาล์วน้ำแทนเราได้นะครับ เราสามารถตั้งเวลาเปิดได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องการเปิดปิดกี่ครั้งนะครับ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเราต้องการเปิดสามรอบสี่รอบ หรือตัวโปรแกรมเนี่ยได้ประมาณสิบหกรอบนะครับ ต่อวันนะครับ สามารถตั้งเวลาได้เลยเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับว่าตู้ตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วใช้คู่กับอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้กันเลยครับ หน้าตู้นะครับก็จะบอกนะครับ อ่าสเปคตู้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ หนึ่ง ซี เอช Solar B ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ สเปคก็ประมาณนี้ครับ แรงดันไฟเข้านะครับ ไม่เกินห้าสิบ โวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ กระแสไฟ เข้าไม่เกิน สามสิบ แอมป์นะครับ อ่าแรงดันไฟออกนะครับ ไม่เกิน สิบสอง ถึง สองร้อย ห้าสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ประมาณนี้เนาะทนกระแสสูงได้แล้วก็ลองประมาณนี้เนาะตั้งโปรแกรมหนึ่งโซน สิบหก โปรแกรม อันนี้ตั้งได้ประมาณ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็จะวนมาใหม่นะครับอ่า ไดอะแกรมของตู้นะครับก็จะมีให้มีแบตเตอรี่นะครับ เข้าช่องไหนบวกลบนะครับอ่าตัวแผงโซลาร์เซลล์ตัวมอเตอร์วาล์วนะครับ เข้าช่องไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่า วิธีการต่อใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการเสียบ สายนะครับ เข้าแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เพื่อให้ตัว charger นะครับ รู้จักกับแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ว่าเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ต่อตามสายได้เลยครับ ดำแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อแล้วนะครับ charger จะขึ้น สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ ตามกระแสที่แบตมีอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะ connect ตัว แผงนะครับ อ่า แผงก็อยู่ด้านนี้เลย ก็จะมีสายบวกลบนะครับ ก็เข้าบวกลบ ตามสายสีของตัวแผงได้เลยนะครับ อันนี้เราต่อสายมาสีแดง ก็คือบวกนะครับ แต่ว่าอันนี้เราต่อสายสายมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็เปิดออกมาได้เลย ติดตั้งไม่ยากครับ เราจะทำให้ลูกค้าใช้งานง่ายๆนะครับ ก็ต่อบวกลบเข้าไปได้เลยครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะต่อสายของตัวมอเตอร์นะครับ นี่มอเตอร์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่มีด้านนะครับ มอเตอร์ก็คือ มีหน้าที่เปิดปิดนะครับ เราจะต่อน้ำเข้าน้ำออกด้านไหนก็ได้นะครับ มอเตอร์ก็จะมีบวกลบเหมือนกันครับ อ่า สีน้ำตาลเราก็ตั้งเป็นบวกเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องดูที่ปลายสายอีกทีนะครับ การต่อสายก็จะประมาณนี้ครับ ขันให้แน่นนะครับ เช็คดูทุกสายทุกตัวนะครับ ว่าแน่นไหมนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาครอบไว้นะครับ อ่า ทีนี้เรา จะใช้งานเนาะ เราก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นเพื่อให้แบตเตอรี่นะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้น ตัว charger ก็จะขึ้นรูปรูปแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราปิดเบรกเกอร์ลง เห็นไหมครับ สัญลักษณ์แผงชาร์จก็จะหายไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดเปิดปิดแผงชาร์จนะครับ ปกติถ้าเราใช้งานก็คือเปิด เปิดทิ้งไว้ตลอดได้เลยนะครับ ตัวตู้ก็จะทำการชาร์จแล้วก็ตัดระบบชาร์จด้วยตัวมันเองนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ก็จะมาแนะนำหน้าตู้นะครับ หน้าตู้เนาะก็จะมี อ่าสองโหมดก็คือ manual ก็คือสมมุติว่าเรามา ที่สวนแล้วเราอยากเปิดน้ำเลย โดยไม่มีการตั้งเวลานะครับ เราก็เปิดมาที่ เปิดน้ำนะครับ อ่า นี่ ไฟก็จะสั่งเปิดนะครับ วาล์วไฟฟ้านะครับ ก็จะเปิดเลยทันทีนะครับ โดยที่ไม่สน timer ที่เราตั้งไว้นะครับ อ่า ก็จะเปิดทันทีนะครับ ถ้าเราปิดนะครับ ถ้าเราปิดที่ตัวหน้าตู้นะครับ วาล์วก็จะหมุนปิดเองนะครับ นี่ครับ วาล์วก็จะหมุนปิดเองนะครับ อันนี้คือการ ใช้งานแบบ manual นะครับ ก็คือถ้าเราไปสวนแล้วเราอยากตั้ง หรือเราอยากเปิดน้ำทดสอบดูนะครับ ก็เปิดฟังก์ชันนี้ได้เลย ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ หมุนมาทางขวานะครับ จะเป็นการ อ่า ตาม timer หรือตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ เราก็เปิดมาปุ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาตั้ง timer นะครับ timer ก็อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนวิธีการตั้ง timer หรือขั้นตอนต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะจะส่งลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือจะขึ้นไว้ให้ที่คลิปนะครับ การตั้งต่างๆ ก็ตั้งได้เลยครับ ว่าเราจะตั้ง อ่า วันนี้กี่โมง กี่รอบนี่ครับ สามารถตั้งได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวตู้ก็ ตั้งค่าไม่ยากครับ ประมาณนี้วิธีการต่อสายนะครับ ต่างๆ ก็คือคู่แรกก็จะเป็นแบตเตอรี่ คู่ที่สองก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ คู่ที่สามนะครับ ก็จะเป็น ตัวมอเตอร์วาล์วนะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับมอเตอร์วาล์วไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนิ้วสองนิ้ว หรือจะเป็นสี่หุนอะไรเงี้ยเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์ ได้เลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ